แหนมจ้ามื้อนี้มาเฮ็ดแหนมด้วยจ้าทำง่ายๆบ่มีหยังหลายง่ายๆค่ะ เนื้อหมูนะคะ เลาะ มัน เลาะ พังผืดพะนะออก <laughs> จะเขาเอิ่นหยังล่ะ ซับจ้าซับไปเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือหนังนะคะ หนัง โอเค เดี๋ยวเสร็จขั้นตอนนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาดูการปรุงนะคะ อัตราส่วนไม่มีอะไรที่มันตายตัวที่มันเป๊ะนะคะเอาแบบมั่วๆค่ะ <laughs> นี่นางเอกของช่องเรานะคะ วันนี้ป้าใจป้าใจได้ทำเป็นทุกอย่างเลยนะคะป้าใจสวัสดีค่ะป้าใจ สองมือไหม สองมือวางป้าใจสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีเจ้า
เจ้าอันเป็นเหนือแล้วเป็นอีสาน
เป็นหมดทั้งสอง
<laughs> โอเคโอเคค่ะสับไปค่ะสับไปค่ะ กระเทียมขาวเจื้อ โอเคค่ะ โอเคค่ะมาปรุงนะคะมาปรุงง่ายๆง่ายๆง่ายๆมาปรุงค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ กระเทียม อันนี้คือผงพิเศษนะคะ ใส่ลงไป ผงพิเศษใส่ลงไปค่ะใส่ลงไปเลยจ้า ตามด้วยกระเทียมอัตราส่วนก็เท่าที่เห็นนะคะ แบบกะกะเอากะกะเอา อันนี้ กระเทียม ตำละเอียดได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ มันจะได้น้ำกระเทียมมันสีได้ออกมามันสีได้หอม ทีนี้ก็ข้าวนะคะ เหนียวได้จ้า ใส่น้ำก่อน
ไม่ให้ค่ะ
ขยำก่อนนะคะ ให้เขามันนั่น ให้ข้าวมันจานอ่ะพออ่ะจกเลยค่ะจกเลยค่ะจกเลย ให้มันจานเนาะ <laughs> ก็ให้ข้าวมันจานนั่นแหละ มันสิได้ ข้าวกับบัวหลายจ้ะเท่าที่เห็นแหละประมาณลูกไข่ ลูกไข่หมูใส่ลงไปเลยยายใส่ลงไปเลย โอเค หมูนี่ก็ ประมาณโลหนึ่ง หมูนี่1 กิโลนะคะ แล้วก็ หนังนี่ก็ น่าจะประมาณโลหนึ่งเหมือนกัน ความน่าจะเป็น เมื่อกี้ใส่ชูรสไปแล้วอันนี้ค่ะน้ำตาลค่ะน้ำตาลค่ะ ตักเลยค่ะ พอ โอเค เกลือนะคะ เกลือนะคะ 2 ช้อนพูนๆ ค่ะ เอา 1 ช้อนลงไป สวดค่ะ สวดๆ ค่ะ โอเค ขยำเลยค่ะ ทีนี้ขยำเลย นวดเลย คั้นให้เหนียว ให้เหนียวที่สุด นั่นละ มาชิมให้เบิ่งว่าแซ่บหรือไม่แซ่บนะคะ สูตรนี้เป๊ะไหม ไม่เป๊ะค่ะ มั่ว <laughs> ขยำโลด นั่งคั้นอยู่นี่ละบัดนี้ เอ๊ะ หรือว่าหนังมันสิหลายไปบ่ว่า อร่อยไม่ซ้ำ อร่อยไม่ซ้ำรสชาตินะคะ อร่อยไม่ซ้ำรสชาติ เพราะจำสูตรไม่ได้ สูตรนี้มั่ว <laughs> เอา คั้นไปยาย คั้นไป
เขาก็บ่ได้เอามาใส่เนาะ
เออ มา มีข้าวบ่ ข้าวเหนียวมาปั้นเนี่ย
ไปเอาไปป้าไป เอาข้าวไป
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว
แป๊บนึง นี่จ้า สวยงามนะคะ สวยงาม โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ สวยงามตามท้องเรื่อง ซิมแล้วจ้า แอบชิมแล้ว แอบชิมแล้ว แต่ว่าไม่ได้ ชิมแล้วเรียบร้อยนะคะ รสชาติพอดีเป๊ะเลยตามสูตรนะคะ